มรรคเรื่องผลนั่นไม่ได้อยู่ ด้วยเรื่องงานนั้นงานนี้ยุ่งนั้นยุ่งนี้นะ สอนหมู่เพื่อนก็สอนไปเพื่อมรรคเพื่อผล รู้ให้เห็นสดร้อนๆต่อหน้าต่อตาคือฆ่ากิเลสให้มันเห็นประจักษ์ในหัวใจเราสิ มันไม่ได้ยินตั้งแต่ข่าวพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านฆ่ากิเลส กิเลสตัวนั้นตายกิเลสตัวนี้ตาย ท่านเหยียบหัวกิเลสพังลงในป่านั้นในเขาลูกนั้นในเขาลูกนี้ที่ว่าสำเร็จมรรคผลนิพพาน เราสำเร็จเป็นเรื่องของกิเลส สำเร็จไปด้วยความโลภความโกรธความหลงสำเร็จไปด้วยราคะตัณหา สำเร็จไปด้วยความขี้เกียจขี้คร้าน ความอ่อนแอท้อแท้เหลวไหลมันสำเร็จไปงั้นนะพวกเรา ไม่สำเร็จไปตามทางท่านนะ มันสำเร็จย้อนลูกศรกับพระพุทธเจ้ากับศาสนธรรม มันสำเร็จแบบคนตาบอด โดนไม้ทั้งต้น มันหันหน้าหันหลังให้ต้นไม้ยังหันหน้าไป ขอบเขตจักรวาล แล้วมันนี่ สมหวังแล้ววันนี้ว่าพยายามไปโดนมัน นานนะไม้ต้นนี้น่ะเห็นไหม แล้วหันหน้าดูต้นไม้ต้นไม้อยู่ทางโน้นหันหน้าทางโน้นอีกนะ พวกนี้พวกสมหวังไง พวกเรา พวกสมหวังพวกหน้าผากแตกนะ ไม่เห็นความโทษความเสื่อมของตัวเอง ถึงหน้ามันจะเป็นอะไร โดนออกหมดทั้งโคตรทั้งแท้ของคนตาบอดมัน โดนมันจะเป็นอะไรต้นไม้ต้นนั้น ทำไมอยากให้หมดทั้งโคตรนั้นหมดมีแต่คนหน้าผากแตกหมด นานๆก็มีคืนกันหมายเขามาเกี่ยวข้องนี้ มันจะพูดให้หมู่เพื่อนฟัง ออกสาการทำคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานก็บอกอยู่แล้วนี่ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่ ไง ตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ สดร้อนๆอย่างนี้ สมัยนู้นสมัยนี้ไหนทำไมกิเลสมันลากไป วาดภาพหลอกงงง ตัวตลาดมรรคผลนิพพานมันหันหลังใส่ขึ้น ให้มันหันหน้าหากิเลส หลอกไปเรื่อย พอหันหน้าลงตุด ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่มันจะไปไหนวะ ปริยัติคือเราอย่างนั้น มันมีแต่ธาตุทั้งนั้นนะ ผมก็เรียนจึงได้เข้าใจ คือเราเรียนด้วยเราปฏิบัติด้วยไม่งั้นมันก็ไม่ได้คำพูดทั้งสองอย่างนี้มา เทียบเคียงกันถ้ามีแต่เรียนอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติ มันก็จะมีแต่เรื่องความรู้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียน เมื่อมีภาคปฏิบัติที่ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติเป็นยังไงเนี่ย เกิดขึ้นจากเรียนเป็นยังไงเกิดขึ้นจากการเรียนเป็นความจำเนี่ยมันรู้เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติเป็นความจริงเนี่ย ก็เหมือนอย่างเรา วัดป่าบ้านตาดเนี่ยแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นพอได้ยินคนว่าวัดป่าบ้านตาดนี่เราจะต้องวาดภาพนี่เราวัดป่าบ้านตาดมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วใครเป็นสมภารเจ้าวัด คงจะเป็นอย่างนั้นนั้นมีรูปลักษณะท่าทางอย่างนั้นนั่น นี่เป็นภาพความจำมาจากคนอื่นที่เล่าให้ฟังแล้วภาพมันจะขึ้นตามความจำมาภาพหลอก ที่พอก้าวเข้ามาวัดป่าบ้านตาดนี้ได้เห็นตลอดทั่วถึงแล้วไปยังไง ภาพนั้นจะล้มไปทันทีเลย แล้วเราก็ไม่เคยเห็นโทษของมันที่ภาพนั้นหลอกเราว่าเป็นอย่างนั้นนั่นกับความจริงนี่มันเข้ากันได้ไหม เราก็ไม่เคยเห็นโทษของมัน เพราะฉะนั้นต่อไปมันถึงหลอกได้อีก มาพบครูบาอาจารย์เช่นอย่างผมเป็นเจ้าว่าที่นี่มาพบผมแล้วเป็นยังไง คือภาพที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของผมมันก็ล้มไปหมดเพราะมันสู้ความจริงไม่ได้เนี่ย พอมาเจอภาพความจริง จะต้องเป็นหลักอันนั้นจะต้องล้มไปเลยนั่นความจำ เหลือแต่ความจริงล้วนที่ไม่สงสัยเอาไปไหนพูดได้เต็มปากว่าวัดนี้เป็นยังไงครูบาอาจารย์เป็นยังไง แล้วการพูดสนทนา พาทีกันเรื่องอะไรหลายเป็นยังไงพูดได้หมดคือ เพราะเป็นความจริงเห็นด้วยตัวเองได้ยินด้วยตัวเอง ทั้งสถานที่วัดทั้ง ตัว บุคคล ซึ่งอยู่ในวัดนั้นทั้งเรื่องราวที่พูดสนทนากันว่าอะไร พูดได้อย่างเต็มปากนี่คือความจริง เราเรียนเหมือนกันเรียนนี่มันจะต้องวาดภาพอย่างนั้นมัน พอภาพปฏิบัติเจาะเข้าไปมันปรากฏความจริงขึ้นมาปรากฏความจริงขึ้นมาที่นี่ที่วันวาดภาพไว้ก็เหมือนอย่างวาดภาพไว้ป่าต่างๆล้มไปล้มไปล้มไปตามโดยลำดับดา มันต้องรู้ความจริงเต็มที่ ความจำก็ล้มไปหมด เรื่องวาดภาพ เหลือแต่ความจริงเต็มหัวใจ ทำในวงปฏิบัติ มันต้องใช้ความรอบคอบมากๆอย่างนั้นมันทำให้งงไม่หลงได้ ในครั้งพุทธกาลก็มี เขียนไว้ในธรรมปัญญา คือสำคัญตน เพราะ สิ่งที่ไม่เคยรู้หรือทางไม่เคยเดิน ก็ไม่ทราบอะไรจริงไม่จริง ขนาดไหน จึงต้องใช้ความพิจารณามากทีเดียว นี่ก็เคยเป็นแต่มันไม่ถึงกับ ไม่ตั้งเป็นเวลาเป็นชั่วโมง นาทีนาทีอะไรมันเคยเป็นมันพักขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่จะลบล้างมันขึ้นเร็วนี่ เพราะเราก็ใช้ปัญญาอยู่แล้วนี่ แล้วเราไม่ควรจะไปตายใจกับอะไรง่ายๆ ต้องให้ปัญญาผู้ตัดสิน เมื่อมันเต็มหัวใจแล้วมันก็รู้เองนะ เมื่อเต็มหัวใจแล้วรู้เองรู้เอง อะไรที่ยังมีแง่อะไรอยู่นั่นมันยังไม่จริงไง มันตัดสินกันไปอย่างนั้นไปก่อนเลย ถ้ามันจริงแล้วมันจะมาสงมีแง่อะไรเนี่ย มันก็เป็นเครื่องลบล้างความสงสัยไปในตัว ว่ามันยังไม่จริงเนี่ย อย่างที่ผมเคยพูดเลยพระ องค์นั้น ผมจำได้ก็ตั้งชื่อทุกวันนี้ยังไม่ลืม พระที่เป็นอรหันต์ลงดินนะ ผมก็เห็นกระทั่งตัวของแกจะสึกแล้วแกว่า อยู่ที่หนองคาย คือแกเคยอยู่กับท่านจันกูพระองค์นี้น่ะ แต่ดูลักษณะท่าทางของแกกันเป็นคนดีนะ แต่นิสัยนั้นยังมีอยู่นะนิสัยที่คงไปคงมา มันมาอยู่ที่หนองคายกับท่านอาจารย์กูที่ผมก็อยู่ที่นั่น ก็ไม่คุ้นอะไรกับแกนัก เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้นั่นจึงไม่ได้ถามแกเรื่องนี้ เป็นแต่เพียงว่าเอาคำที่ นั่นแหละมาวินิจฉัยตัวของแกน่ะมาเทียบเคียงกันกับความจริง ก็ ท่านอาจารย์กูนี่เองเล่าผมฟัง เรื่องพระองค์นี้น่ะ เรื่อง อรหันต์เนี่ย ไป เที่ยวธุดงค์กรรมฐานด้วยกันตั้งอำเภอภูเวียง แกคนนี้แกอยู่ขอนแก่น เพราะเสียดายนะแกมีความรู้แปลกๆอยู่นะถ้าหากว่ามีผู้คอยแนะนำอย่างนี้แกจะไปได้จริงๆนะ น่าเสียดายความรู้แกมีความรู้ปลีกย่อยนะ แต่แกไม่รอบเนี่ยในปลีกย่อยความรู้ปลีกย่อยของแกนะ ไปตอนนั้นไปด้วยกัน3 องค์ ดึกดึกสงัดนะจะภาวนาแก โอ้จิตมันก็ลงเลย พอจิตถอยมาแล้วโอ้โหมันเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์นะ จะทำอะไรสัญญาในหมู่เพื่อนข้านะคิดถึงนั่นแก กล่องยานัดเป่าๆอยู่ในย่างแล้วมือล้วงเข้าไปแล้วเอากล่องยานัดเป่า ออกมาก็มาเป่า หมู่เพื่อนไอ้น้องนี่กูวิ่ง เป็นอะไร ผมสำเร็จแล้ว แล้วสำเร็จแล้วจึงต้องจำเป็นต้องเป่านกหวีดเรา ก็มาด้วยกันก็ต้องให้กันทราบว่า กูตายวะ อะไรแล้วแต่ที่พระท่านจะเชื่อได้ไม่เชื่อนะแต่ถ้าไม่กล้าพูดเลยมันกูตายถึงอาหารผีบ้าอะไรอย่างนี้ ดีอย่างหนึ่งนะ พอวันหลังอีกดึกสงัดอีกแล้ววาดขึ้นอีกเอาถึงไหนนะ พากันจะมาเรื่อมายังไงก็รับผิดชอบกันไปแล้วกันอยู่บนภูเขาด้วยนะ บนภูเวียงเนี่ยลองไปกันแบบก้าวขาไม่อยากออกกันแหละ มันเมื่อยล้าไปหมด มันไปถึงขั้นไหนแล้วที่นี่ ว่างั้นแหละ นี่มันสำเร็จถึงขั้นไหนแล้วโลกอวิจีไหนหรือว่า จะถึงขั้นไหนนะก็บอกกงนี้นะท่านก็พูดกงดีนะมันจะถึงขั้นไหนก็มันไม่สำเร็จเนี่ยไม่สำเร็จเป่าอะไรก็เมื่อคืนนี้เข้าใจว่าสำเร็จก็เป่า วันนี้ไม่สำเร็จก็ต้องเป่าอยู่ว่า สองชั้นสามชั้นดี นะ ก็ดีอย่างหนึ่งนะล่ะแล้วกูคงจริงนะ วันสำเร็จเข้าใจว่าสำเร็จก็เป่านกหวีดหมู่เพื่อนก็โอ้ยแจกมาแล้วมันนึกว่าเกิดเรื่องอะไร ถ้ามาถามที่ไหนนกหวีดอรหันต์ มันหลังดึกใส่ก็ดีอะไรอีกนะที่นี่เนาะอะไรรำคาญหมู่เพื่อนเลยจำเป็นก็ต้องมามันถึงขั้นไหนแล้วที่นี่วะ จะถึงขั้นไหนวะ ไม่สำเร็จนี่วะ ไม่สำเร็จแล้วก็เป่าทำไมไม่สำเร็จก็เป่าอะไรมันอะไรเอะก็เป่าก็เมื่อคืน วันนี้ก็เข้าใจสำเร็จก็ยังเป่าแล้ววันนี้มันไม่สำเร็จก็ต้องเป่าบอกหมู่เพื่อนสิ โอ้อะไรกัน โอ้ขันไม่ตาย อันนี้ว่าตั้งภาวนาเอาอีกแล้วนะอีกนะ พอจิตรวมลงไป เหมือนแสงพระเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยตกลงมาตรงหน้า จิตมันสว่างออกไปนะคือกระแสของจิตเจ้าของเองไม่รู้นั่นคืออาการของจิตเห็นไหม โอ้เหมือนกับ เท่ากับลูกมะพร้าวเนี่ยอยู่ตรงหน้านี่ สว่างจ้านี่ก็เป็นดวงสว่างกระจ่างแจ้งไปหมดเลย นี่กำหนดจับ ที่แรกก็คงจะยังไม่เอามือเอื้อมไปท่านะจะกำหนดภายในใจพอกำหนดประจำนี้ปรากฏว่าดวงสว่างมันขยับออกไป ทีนี้ลุกจากสมาธิไม่รู้เลยนะ นี่แปลกนี่นะ ลุกจากสมาธิตามไปแล้วดวงสว่างก็ไปแล้วก็ไปตามไปเลยเนี่ยเดินไปเลยนะ ฟังเนี่ย แล้วดวงสว่างขึ้นต้นไม้ ข้าก็ขึ้นด้วยเลยนะ ขึ้นต้นไม้ด้วยเนี่ย ขึ้นไป นี่เดชะนะก็ยังดีหนึ่ง ชะตายังไม่ขาดนะ ดวงสว่างเลยเหาะวูบไปเลย ก็มองดูจนกระทั่งลับสายตาหายเงียบไปเลยที่นี่ก็หมดหวังใช่ไหมล่ะหมดหวังจิตก็ย้อนมา นี่หมดหวังเลยจิตก็ย้อนมานี่แหละความรู้ย้อนมาที่ไหนได้อยู่บนต้นไม้นี่ ร้องไห้โฮต้นไม้เป็นอะไร คือเราให้ฟังว่าตามแสงสว่าง ต้นไม้ก็แสงสว่างฟ้าขึ้นแล้วทำไมแสงสว่างไม่มาลงอะไรเหาะไปนู่นแล้ว ร้องไห้โฮตรงนี้นะ มันก็เป็นอย่างนั้น เป็นความจริงนี่จะว่าไง ขบขันดีไหม ความไม่เล่าข้อ ถ้าลองย้อนจิตเข้ามาสู่นี้อันนั้นมันก็หายเงียบเพราะมันเป็นกระแสของจิตนี่ ผมเคยเป็น ความสว่างที่มันพุ่งออกกันเหมือน บ้องไฟเขาเรียกบ้องไฟดอกหรืออะไรทางนี้เขาเรียกไฟพะเนียงกันนะที่เขาจุดมันฟู่ฟู่พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะ เขาเอาพวกเหล็กพวกขางอะไรนะมา นั่น บดให้ละเอียดแล้วก็ทำเป็น บ้องไฟดอก ที่ฝังไว้ดินนั้นแล้วขึ้นฟู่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 ไป แต่แสงสว่างของจิตนี่โอ้มันนิ่มนวลพูดไม่ถูกนะ เป็นเหมือนกัน พอกำหนดดูมันสว่างโอ้มันเป็นนี่จิตนี่วะนั่นที่แรกหลงมันละ แต่นี้เรายังคอยดูมันจะเป็นยังไงแสดงอะไร พอเรากำหนดรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ มันพุ่ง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 นี่เราก็ตามดูมันก็พุ่งขึ้นเรื่อยที่นี่พุ่งขึ้นเรื่อยเรื่อย เพราะเราดูด้วยปัญญานี่นะแล้วไม่ดูด้วยแบบเชื่อทีเดียวมันเป็นยังไงเอาคนดูมันไปมันก็พุ่งขึ้นเรื่อยพุ่งขึ้นโน่น ตัวเมฆนู่นน่ะ ดูสิอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอ ทีนี้เราก็กำหนดย้อนเอาคนย้อนลงไปอะไรมันเป็นยังไง ที่แรกมันก็ออกไปจากจิตแค่นี้มันพุ่งพุ่งพุ่งเข้าไป กำหนดจิตค่อยๆจิตย้อนลงมาย้อนมาอันนั้นมันก็ค่อยค่อยอ่อนลงอ่อนลงต่ำลงต่ำลงความสว่างนั้นนะหดลงหดลงค่อยย้อนจิตเข้ามาย้อนจิตเข้ามา เพราะเป็นภาคที่เราปฏิบัติเราไม่ได้เชื่อมัน มันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเครื่องทดลองให้เข้าใจ แต่ว่าเราฉลาดก็เป็นหินรับปัญญา ค่อยถอยจิตเข้ามาถอยจิตเข้ามาย่นจิตเข้ามาเรื่อยอันนั้นก็ค่อยหดลงมาหดลงมาก็มันเป็นกระแสของจิตนี่ พอจิตเข้าถึงตัวตึกอันนี้อันนั้นก็หายเงียบไปนั่น เป็นอย่างนั้นเองอ๋อ อาการของจิตมันพิสดารมากที่หลงหลงอย่างนี้เองนะ เราก็รู้ ไม่ไปถึงไหนเพราะเราไม่ได้หลงมันนี่ มันเป็นเครื่องทดลองเป็นเครื่องทดสอบกัน ถ้าเราไม่หลงแต่อย่างเดียวก็เป็นเครื่องทดสอบให้รู้เรื่องอาการของจิตว่ามันเป็นไปได้หลายแง่หลายกระทงมากทีเดียว จิตผมมัน พูดไม่ถูกมันเป็นหลายแบบนะ อย่างนี้อันนี้เหมือนกัน มีอย่างแบบสงบลงไปเป็นสงบไปมันก็เป็นน้ำมัน เวลามันจะเป็นน้ำมันแบบเพิบเลย แต่ส่วนนั้นมันจะมักจะเป็นเวลาผ่านผลนะ เราใช้สติปัญญาให้มากใช้กันต่างเต็มที่ มันเป็นได้อย่างนั้นมันเป็นในสองอย่างผม แล้วอุปโตมันก็สุข เราก็ไม่คิดไม่ได้ตั้งตกแต่งให้มันเป็นอย่างนั้นนี่นะมันเป็นในหลักธรรมชาติในภาคปฏิบัติที่ถึงวาระใดถึงเหตุการณ์ใดที่ควรจะแสดงออกมามันก็แสดงมามันเอง นี่อย่างมันค่อยค่อยสงบตัวเข้าไปสงบตัวไปมันก็เป็น แต่ชนิดนี้มันไม่ค่อยอาจหารนะ ชนิดที่มันอาจหารจริงๆก็คือเรื่องของปัญญา มันสงบลงด้วยอำนาจของปัญญาเนี่ยแหมอันนี้อาจหารมากนะ แล้วมันประจักษ์ใจและประทับใจด้วยนะ อาถรรพ์ก็อาถรรพ์ประทับใจก็ประทับใจถึงใจพูดง่ายๆนะ ความสงบเนี่ยเป็น พื้นฐานสมาธิที่เราเคยเป็นอยู่แล้วนี่มันไม่มีอะไร ถ้าพูดตามปกติเห็นผมมัน เรื่องสมาธินี่มันชำนาญมากจริงๆกำหนดให้หยุดเมื่อไหร่มันหยุดได้เลย เพราะมันอยากจะหยุดอยู่แล้วมันขี้เกียจ พอกำหนดเข้าไปนั่นแน่วแล้วหายเงียบไปหมดอะไรหายเงียบหมดเหลือแต่ความรู้ล้วนๆดิ่งอยู่อันเดียวเท่านั้น ที่นี่มันกลายเป็นสมาธิขี้เกียจไม่มีอะไรเข้าไปรบกวนเหลือแต่ความรู้แน่วแล้วสุดท้ายก็วันนี้แหละนิพพานจะตรงนี้แหละตรงนี้แหละแล้วอยู่นั่นไม่ได้เรื่อง เวลามันเป็นสมาธิลงด้วยอำนาจของปัญญานี้มันต้องได้เห็นได้ชัด มันสว่างกระจ่างแจ้งมันอาจมันหานพูดไปถูก ประจักษ์ใจประทับใจไม่ลืม ที่ว่ามันเพิบหนึ่งเหมือนกันมันเอาเต็มที่ของมันปัญญาหว่านเล่าเข้ามาจนหมดถ้ามันไม่มีทางไปเพิบลงเลย หายเงียบหมดทั้งกาย ไม่ทราบมันไปไหน ทั้งที่กายกันนั่งอยู่นั่นแหละมันไม่รู้นี่ มันไม่รับทราบกัน รับทราบได้แต่ว่าสักแต่ว่ารู้นี่นะ ถ้าจะว่าให้รู้ยิ่งกว่านั้นก็ไม่ถูกอีกแหละกับธรรมชาตินั้นนั่นสักแต่ว่ารู้และอัศจรรย์ ไม่มีอะไรเข้ามาเทียบถ้าเทียบมันจะเปลี่ยนจากความเป็นหลักธรรมชาตินั้นทันที เราจะไปหาปรุงหาแต่งอะไรเอาเฉพาะความพอดีที่มันปรากฏอยู่เวลานั้นเป็นยังไงนั่น คือเป็นหลักธรรมชาติมันเองเราจะเอาอะไรไปเทียบไม่ได้เวลานั้น เป็นสองขึ้นมาทันที ต้องปล่อยให้เป็นไปตามหลักธรรมชาติเช่นว่าสักแต่ว่าปรากฏคือว่าสักแต่ว่าจริงๆนั่นแหละความรู้นี่สำคัญมากนะ สักแต่ว่าปรากฏและอัศจรรย์ ทั้งที่อวิชชาครอบหัวมีนั่นน่ะ อวิชชายังไม่ได้ออกจากมันมันก็ยังแปลกประหลาดขนาดนี้ นี่ ไปหัวอวิชชามันแตกกระเด็นมาเป็นผุยผงหมดลงดูที่จะเป็นยังไง ใครจะไปคาดไปถูกพูดไปถูก นอกจากวงสมมติหมดแล้วแต่ไม่นอกจากธรรมชาติตัวเองที่รู้ตัวเองนั่นท่านหลักท่านบอกทำที่ติโกคือธรรมชาติตัวเองรู้ตัวเอง พอเหมาะพอดีกันอยู่ทั้งนั้น ไม่มีอะไรเข้าไปเพิ่มไป ลดลงได้เลย นั่นแหละธรรมชาติแท้เอาละที่เลือกนะ พูดว่าไง